โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของ ID ที่เราสร้างขึ้นมานะครับผมวันแรกผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรนะครับวันที่ 2 ตอนนี้ผมก็เลเวล 52 ป้ายเหลืองแล้วนะครับแล้วก็ stage รู้สึกว่าจะไปถึงด่าน 55 ได้แล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 55 แล้วนะครับณตอนนี้นะแล้วก็ปลดล็อกทางกิลนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ปลดล็อก stage พิเศษแล้วก็ PVP นะครับ ตอนนี้ก็ มีเงินอยู่1ล้านนะครับ200,000นะครับกับ ruby 600นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับวันนี้เราก็ จะมาเปิดกาชานะครับเอาตัวเสริมมืดสักหน่อยนะครับ6ใน600 ruby นะครับว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2ของ ID แล้วนะ ก็ จะมาเปิดหาตัวสักหน่อยนะครับตอนนี้อยากได้คือเจมม่วงนะครับแล้วก็ควีนสล็อตแล้วก็มูเยลลี่นะครับหลักๆก็อยากได้มูเยลลี่มาก่อนนะครับเพราะว่าจะเอามาช่วยในการเล่น stage ยากด้วยนะครับ ถ้าได้มาก็ดีนะครับหม้อบินยังนะครับได้ติกิมาก็ดีนะครับเพราะว่ายังไม่มีตัว reset skill อะไรก็ดีหมดนะครับแต่ยกเว้นรถถังขยะนะครับแล้วก็ ตัวที่ยังไม่จำเป็นเรายังไม่ต้องการเนาะแต่ว่าเป้าหมายในวันนี้ผมขอตั้งก็คือมูนเยลลี่นะครับสล็อตเจมมืดนะครับ แล้วก็เป็นอเลสติกินะครับกับโยมิเท่านั้นนะครับ โอเคเบสบอลได้มาก็กลางๆนะครับก็ยังใช้ได้นะครับก็ถือว่าดีใจอยู่นะครับ ตัวมูลกันบินเรายังไม่อยากได้นะเซลลี่ก็ เอามาเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะใช้งานยังไงนะ ตอนนี้เราอยากจะได้ พักพื้นก่อนนะครับ ให้มันยืนแข็งๆอะติกิเราต้องการนะครับเพราะว่าเอามา re skill นะครับตอนนี้เราไม่มีตัว re skill ด้วยนะครับในทีมเพราะเป็น ID ใหม่นะครับก็ต้องการเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวว่า ถ้าเปิดรอบนี้ได้เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับว่าจะยังไงก็ต้องไปเปิด collabo อยู่แล้วนะ ID นี้ น่าจะต้องเก็บกบไว้รอ collabo อยู่แล้วนะครับผมเดือนหน้าก็ใกล้จะถึงแล้วนะก็เดี๋ยวมาเปิดปิดท้ายธาตุมืดกันก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวก็จะไม่ได้เปิดนะ น่าจะสุ่ม ID น่าจะสุ่มรอบนี้แหละนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูแต่ละวันนะครับว่าเราทำอะไรกับ ID นี้แล้วก็ การพัฒนามันเป็นไปยังไงนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับวันนี้ มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคสุ่ม2ครั้งนะครับ600 ruby เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูรอบแรกนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ แต่ใจก็อยากได้นะเอ้ยโอ้โหเลียวนาร์ดต่อไม้มาเลย ฮึบโอ้โหเจสสิก้าปุโรหิต โอ้โหล็อกเก็ตชาว อยากเกลือได้ไหมเตียวหุยนะครับ โอ้โหแซลลี่ฤดูหนาว ตัวไม่อยากได้นะครับ บ๊อบแชมเปี้ยนนะครับ ชาวล็อกเก็ตโอเค คือบางคนอาจได้มาก็จะดีใจนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ต้องการตัวนี้นะครับ ขอได้ไหมมูเยลลี่นะครับอยากได้มูเยลลี่เจมม่วงอะไรอย่างเงี้ย เจมม่วงก็อยากได้นะครับ โอเค ลุยกันใหม่นะครับ มารอบสุดท้ายนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วเนาะ ให้มันมีอะไรเข้ามาดีๆใน ID เรา มา2รอบแล้วนะ ฮึบโอ้โหอลิสไม่ใช่อลิสติกกี้เป็นอลิสขาล็อก โอ้ย โอ้โหบาวชุดน้ำแข็งนะครับไม่ได้อะไรแน่เลย ขอสักหน่อยได้ไหม ไม่กล้ากดต่อเลยอ่ะ โอ้โหบาวเด็กประถม งานงอกแล้วไง โอ้จะไม่ออกจริงเหรอ ขอสักหน่อยนะสักนิด หมดหรือยังเนี่ย ชีวิตแห่งความเกลือ จะเกลือไปไหนโอ้ โอ้โห ก็จบไปเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ600รูบี้ของเราไม่คุ้มเลย โอ้โห เกลือนะเนี่ยจะว่าไปนะครับ ก็คงจะต้องย่อยนะครับ โอ้โหดูนะครับทุกคน อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับตัวที่เราจะใช้เก็บไว้ใช้งานก็น่าจะมีเตียวหุยนะครับเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับ มีเตียวหุย1ตัวแล้วล่ะที่จะต้องเก็บไว้ใช้ยังไงอ่ะตัวนี้ก็ต้องใช้นะครับเซลลี่นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเอามาใช้ buff เป็น buff โล่ก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับเอามาใช้ buff โล่ใช่ไหมมันสร้าง buff โล่นะครับแล้วก็เพิ่มต้านทักษะก็ยังดีนะครับเอามา buff โล่แทนก่อนนะครับ มีเตียวหุยตัวชนและโอเคเดี๋ยวเราก็น่าจะไปถล่มนู่นเลย อีเวนต์ collabo เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็สุ่มได้แค่นั้นน่าจะเก็บไปใช้ได้ประมาณ2ตัวนะ ที่เหลือเป็น7ดาวนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือก็น่าจะย่อย เพิ่มระดับมันสักหน่อยนะ ไหนแล้วนะครับ เพิ่มระดับมันไป เศร้าเลยนะครับ <coughs> โอ้เกลือนะครับไม่รู้จะเกลือไงเลย เป็นไอดีใหม่ด้วยนะครับ จะโตได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ก็วันนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้นะ เพราะว่ารายละเอียดเกมมันก็ยังไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะไปเล่นใน stage พิเศษต่อด้วยนะ ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเคกันนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่3นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย